สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ เป็นไงกันบ้างครับ เก็บเลเวลไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์แดงตีได้กี่ชิ้นกันแล้ว มีแปนแดงกันไหม หรือว่าได้สัตว์แดงตัวดีๆกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆเนี่ยเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ ไม่เชิงว่ากิจกรรมหรอกจะเป็นระบบใหม่นะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ global คิดว่าใกล้แล้วล่ะครับ เพราะตอนนี้ทางเซิร์ฟเกาหลีได้ทำการอัพระบบนี้ขึ้นไปเมื่อ สอง เดือนที่แล้วแล้วนะ และระบบที่ว่านี้นะครับ มันจะช่วยเสริมให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลย เจ้าระบบนี้นะครับมันมีชื่อว่าระบบพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นกันดีกว่านะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ของที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปไปดูกัน อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตาของเจ้าระบบใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เจ้าพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันจะแบ่งออกเป็น ห้า สัญลักษณ์ด้วยกัน เห็นไหม สัญลักษณ์แรกนะครับ น่าจะเป็นสิงโต อันเนี้ยคือเรียกโดยรวมนะครับ เขาเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุนะ <laughs> ดูโคตรขลังเลยนะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เหมือนนกกระยางหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตัวที่สามน่าจะเป็นเต่าเกนบุ ตัวที่สี่เนี่ยน่าจะเป็น อืม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวที่ห้านี่มังกรชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แน่นอนว่าเป็นมังกร <laughs> เนี่ยแหละครับ อันนี้เรียกโดยรวมว่าระบบพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มันจะเปิดใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเนี่ยมีเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปใกล้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟ global ผมคิดว่าหลายๆคนเลเวลเฉลี่ยของแต่ละเซิร์ฟน่าจะตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบ ละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ใกล้แล้วนะครับ ระบบนี้ใกล้จะเข้ามาแล้ว และถ้ามันเข้ามานะครับ มันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆ โดยเฉพาะคนที่เลเวลถึง หนึ่งร้อย ก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของหน้าต่างรายละเอียดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์กันบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเราอัพขึ้นมาแล้วมันได้อะไร มันได้ status ยังไง แล้วของที่ใช้เนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้าง ไป ไปดูกันทันแทนแล้วนี่ก็คือหน้าต่างของเจ้าระบบที่มีชื่อว่าพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไอ้เจ้าพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดูด้านซ้ายมือนะครับ มันจะแบ่งพระธาตุออกเป็น ห้า รูปแบบด้วยกัน เหมือนสัญลักษณ์ที่เราเห็นเมื่อกี้แหละ ห้า ตัวนะครับ แต่ละสัญลักษณ์นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในส่วนของค่าพลังที่เราจะได้ ถ้าทุกคนดูแล้วทุกคนนึกถึงอะไรครับแบบเนี้ย มันโคตรคล้ายกับการอัพพลังชีเลยนะครับ คล้ายไหม ผมคิดว่าถอดมาแบบแบบเดียวกันเลยนะ ต่างแค่ตัวนี้แหละครับ ถ้าเป็นในส่วนของพลังชีเนี่ย มันก็จะเป็นคัมภีร์เก้าหยินเก้าหยางใช่ไหม แล้วก็คัมภีร์หมอกม่วง เคล็ดวิชาอึ่งอ่าง แต่ถ้าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นพระธาตุรูปแบบต่างๆ ห้ารูปแบบ แต่ละรูปแบบก็จะให้ status ไม่เหมือนกัน แล้วถ้าถัดมาทางขวาเห็นไหมครับว่ามันมีการเลื่อนระดับ เหมือนกันกับการอัพพลังชีเลย ถ้าแบบนี้แปลว่าเขากำลังจะเลื่อนจากศูนย์ไปหนึ่งเห็นไหมครับ เวลาเราเลื่อนระดับนะครับ เราจะได้โบนัส status เสริมขึ้นมา เหมือนกันเดะเลย เห็นไหม แล้วหลังจากเราเลื่อนระดับสำเร็จนะครับ มันก็จะมีให้เราอัพอีก ห้า ขั้นด้วยกัน โดยถ้าเป็นพลังชีมันก็จะใช้ยาหยินยาหยางในการอัพใช่ไหม แต่ถ้าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขายังไม่ได้บอกนะว่าใช้อะไรอัพ อันนี้ต้องรอทางคนที่เล่นโซนเกาหลีเนี่ยมาบอกนะครับ หรือไม่ก็คนที่สามารถเข้าไปเล่นในตัวเกมเกาหลีได้เนี่ยมาบอก เพราะว่าใน patch เนี่ยมันไม่ได้เขียนไว้นะครับว่ามันใช้อะไรอัพ มันมีแค่ภาพเนี่ยการเลื่อนขั้นให้เราดูแค่นั้นเอง ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันมีระบุด้วยนะว่าการอัพเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ ในรูปนี้คือโอกาสสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพไปแล้วมันไม่สำเร็จ มันจะไม่ลดระดับลงนะครับ ไม่เหมือนการฝึกฝนลำพัง อันนั้นถ้าไม่สำเร็จคือระดับมันจะลดลงแล้วมีโอกาสลมปราณแตกซ่านนั่นเอง ถัดลงมานะครับก็จะเป็นของที่ใช้ในการเลื่อนขั้น ทุกคนดูนี่นะครับ หินอัปเกรดสีฟ้าตรงนี้หินตีบวก แปลว่าในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี่แหละ ตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการเลื่อนขั้นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครที่เอาไปตีบวกเล่นหยุดเอาไว้ก่อนก็ดีนะ เริ่มเก็บสะสมได้แล้วนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะลำบากนะในการหาของมาเลื่อนขั้นนะครับ ถัดลงมาจะเห็นว่าเฮ้ย มันมีแปลนเขียวว่ะ ซึ่งมันเป็นแปลนที่เราไม่ได้ใช้ แต่บางคนก็เอาไปผสมนะครับ ลุ้นสีฟ้าแล้วเอาฟ้าไปลุ้นสีแดงอีกทีนึง ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันเลื่อนขึ้นไปขั้นสูงๆแล้ว พวกนี้มันจะเปลี่ยนระดับไหม เป็นขั้นฟ้าขั้นแดง แบบนี้มันก็จะเปลืองแปลนขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดต้องใช้ถึงขนาดว่าแปลนแดงในการเลื่อนขั้นนะครับ ลำบากพอตัวเลยนะ แล้วก็ในส่วนของของสองอย่างนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้จากบอสตัวใหม่ที่จะเข้ามาหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ เราอาจจะต้องมีการแบบ ต้องได้ไปลงบอสน่ะ ไปฆ่าบอสนะครับ เพื่อที่จะรับของไอเทมพวกนี้มาใช้ เดี๋ยวต้องรอดูว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมาในรูปแบบไหน แต่คิดว่าคนเกาหลีเขารู้แล้วล่ะว่ามันต้องหาได้จากไหนนะครับ ทีเนี้ยไอ้ไอ้เจ้าระบบพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันดันเข้ามาพร้อมกับบอสตัวใหม่ที่มีชื่อว่ากูแคนอ่ะ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าบอสตัวใหม่หรอก เขาจะเพิ่ม เหมือนกับเพิ่มภารกิจประจำวันของบอสกลูแคนเข้าไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้พวกนี้ไหมนะ อันนี้ต้องรอดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการเลื่อนขั้นเห็นไหมครับ ว่าแร่เหล็กดำกำลังจะกลับมามีความสำคัญแล้ว ถ้าเป็นขั้นสูงๆอย่างตอนเนี้ยผมอัพพลังชีขึ้นไปแปดไปเก้ามันใช้เป็นล้านเลยนะ หลักล้านเลยนะ เนี่ยแสดงว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้างนะครับ ตรงนี้เขาก็มีให้เราดูเช่นกันนะ โดยเขาระบุว่าถ้าเกิดเราคลิกตรงแว่นขยายนะครับ มันก็จะมีบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเราเลื่อนขั้นสำเร็จแล้วมันเลื่อนขึ้นมาเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามแบบเนี้ยมันจะได้ status เสริมอะไรบ้างนะครับ เนี่ยมันระบุออกมาเป็นตัวเลขเลย ถัดมาทางด้านขวามือเดี๋ยวผมจะไล่ status ให้ดูนะ ทุกคนจะได้แบบตาลุกวาวนะครับว่าเฮ้ย status ที่มันได้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะ อย่าง option แรกนะครับ ตรงเนี้ยมันคือเพิ่มทองแดงที่ได้รับจากการล่า อันนี้เลื่อนขั้นขึ้นมานะเป็นระดับหนึ่งได้สูงถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แปลว่าถ้าได้ระบบนี้ขึ้นมาช่วยอีกนะครับ แทบไม่ต้องไปห้องทองคำกันแล้วนะ ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการได้ทองแดงเนี่ยน่าจะได้เกือบคนละร้อยเลยนะ จริงๆ ถ้ารวมกับระบบต่างๆที่มันผ่านๆมาที่เราอัพผ่านๆมานะครับ ทั้งในส่วนของคัมภีร์โบราณ ฝึกฝนลำพัง อันนี้ก็มีเช่นกันนะ แล้วยังมาเนี่ยพระบรมสารีริกธาตุอีกนะครับ <laughs> เยอะมากนะ ยังไม่รวมสัตว์วิญญาณนะครับ และอันที่สองนะครับก็คือเพิ่มพลังป้องกัน แต่ไม่รู้ว่าป้องกันอาคมหรือกายภาพนะครับ อันเนี้ยก็บวกไปอีกหกแต้ม ถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มพลังโจมตี แต่ไม่รู้ว่ากายภาพหรือว่าอาคม อันนี้บวกไปอีกสามแต้ม และอันสุดท้ายนะครับคือหลบหลีก critical อันนี้โคตรมีความสำคัญเลย จริงๆอ่ะตัวละครอาจจะไม่ได้ถึกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรามีค่า status ตรงหลบหลีกเยอะๆเนี่ย มันอาจจะทำให้หลบการโจมตีได้แค่นั้นเองเวลาโดน critical หนักๆ สุดท้ายนะครับทางเกาหลีเนี่ยก็มีบอกไว้เช่นกันนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากจะดู status โดยรวมที่เราได้จากการอัพพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราสามารถกดดูได้เช่นกันนะ โดยกดเข้ามาที่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไว้มันเข้ามาจริงๆค่อยไปกดดูกันเองนะ เอาเป็นว่ามันสามารถกดดูได้นะครับ เหมือนกับเรากดหน้าต่าง status ของเราตรงตรงชื่อตัวละครน่ะ แล้วมันจะมีบอกหมดเลยว่า status ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง แต่ตรงนี้น่าจะแยกออกมาอีกอีกช่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณมีค่าพลังนี้นะสามแล้วก็มีอันนี้สิบแปดมีอันนี้สามถ้าเกิดคุณเลื่อนขั้นสำเร็จอีกหนึ่งขั้น มันก็จะมีระบุบอกหมดเลย ว่าสิ่งที่เราได้จากการอัพพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันได้เท่าไหร่บ้าง ถัดมาทางด้านขวามือนะครับ ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นการปลดล็อกฟังก์ชันครับ ถ้าเกิดเราสามารถปลดล็อกได้เนี่ยดูนะครับมันได้โบนัสอีกนะ การปลดล็อกตรงนี้ เริ่มจากพระธาตุแรกนะครับ พระธาตุสิงโตตรงนี้นะ มันบอกว่าถ้าเกิดคุณปลดล็อกได้ คุณจะได้โบนัสเอ่อเพิ่มเอฟเฟกต์ยา เอช พี ส สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ยา mana อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่นะถ้าเราปลดล็อกได้นะครับ อันที่สองเนี่ยถ้าเราปลดล็อกได้ มันจะเป็นคล้ายๆกับของสมบัติวิญญาณแบบพิเศษ พวกนี้นะครับดีมากๆเลยนะ ผมมีตัวหนึ่งที่ผมใส่อยู่ มันเป็นรูปคล้ายๆกับสิงโต ตัวนี้เหมือนจะติดไม่บ่อยนะครับ แต่ติดบ่อยมาก ทีนี้ถ้าเราแปลตรงนี้นะครับ มันแปลว่าเมื่อคุณโจมตีด้วยการ smash smash นะครับ น่าจะเป็นการแดดหรือการพุ่งชนอะไรสักอย่างเนี่ย ความเสียหายการโจมตีทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ cooldown หกสิบ วินาที ถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกอันที่สามได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายการโจมตีด้วยทักษะครับ ก็คือด้วย skill นั่นเองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็หลังจากติดปุ๊บก็จะ cooldown อีก หกสิบ วินาที อันที่สี่นะครับ ถ้าเราปลดล็อกได้นะ เราจะได้ buff หลบหลีก critical นะครับ โดยมันจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย ก็คือ ห้าสิบ แต้มนั่นเอง แล้วก็เป็นเวลา ห้า วินาที cooldown หกสิบ วินาที อันสุดท้ายเนี่ยไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นไม่สามารถเลื่อนดูได้ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ไอ้เจ้าพวก พระบรมสารีริกธาตุต่างๆเนี่ย มันจะต้องมี quest ที่จะต้องเอาไว้ใช้ปลดล็อกเข้ามาอย่างแน่นอน เหมือนกับพลังชีเห็นไหม ถ้าเราจะไปปลดล็อกคัมภีร์หมอกม่วงต้องไปทำ quest นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดฟรีแค่อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง แล้วหลังจากนั้นก็น่าจะต้องทำ quest แล้วครับ คล้ายๆกันเลยความยุ่งยากตามมาอีกแล้ว ใครที่วันๆเอาแต่เดิน daily ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ขึ้นรับแลลงจตุรัสลงบอส แล้วก็จบปิดเกมแค่นั้นไม่ได้นะครับ เกมนี้มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายเลย ภารกิจในเรื่องก็ลุยบ้างนะครับ บางคนเนี่ยดองไว้แบบว่า อืม ถ้าเกิดเอาไปทำปลาร้าเนี่ยน่าจะเค็มแบบปีเลยนะครับ <laughs> คือดองจนจนคือคือเจอละคนในแคนผมนี่แหละ ขนาดว่า quest เนื้อเรื่องที่จะต้องเดินเข้าหุบเขาจันทาโลหิตน่ะ ยังไม่เดินเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี้ยก็เวลแปดสิบเกือบแปดสิบห้าแล้วอ่ะ <laughs> ก็ก็ก็ตกใจอยู่นะครับว่า เอ๊ะ ป่านนี้แล้วทำอะไรอยู่ทำไมไม่เดินอะไรแบบเนี้ย วันนั้นก็ได้บังคับเขาไปเดินนะ <laughs> เขาถึงไปเดินนะอ่ะก่อนจากกันวันนี้นะครับ ตอนนี้ clan ที่สองของผมเนี่ยยังเปิดรับสมาชิกเพิ่มอยู่นะ ใครที่กำลังโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาไม่รู้จะคุยกับใครนะครับ วันๆก็มีแต่ต่างชาติคุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องย้ายมาที่นี่นะครับ clan clan ทั้งสอง clan ของผมเนี่ยทั้ง Bus Station หนึ่งแล้วก็ Bus Station สอง เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีต่างชาติผสมเลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นการคุยกันการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายมากๆเลย แล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ clan แต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้ชื่อนี้นะ มันชื่อว่า Happy Bee นะครับ เพิ่งจะมีทองนี่แหละได้เลิกเปลี่ยนชื่อ clan พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ เนี่ยโคตรเท่เลยทุกคน เห็นไหม มันคล้ายๆกับ PlayStation สอง เลยนะ แล้วหลังจากผมกดเปลี่ยนนะครับ คนไอ้ที่อยู่ Bus Station หนึ่งเนี่ยก็บอกว่าขอย้ายมาสองได้ไหม ชื่อ clan มันเท่จังเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่างั้นพวกเองก็ไปลงขันกันแล้วกันนะ ถ้าอยากเปลี่ยนชื่อ clan นะครับ แต่มันก็เท่จริงๆนะ พอมันมาอยู่บนหัวเราแล้วนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนปุ๊บ อาลีก็เริ่มไล่ตีเราแล้วครับ ผมก็เลยอยากได้แบบกำลังเสริมอ่ะ ใครก็ได้นะครับ ที่แบบสามารถย้ายมาแล้วมาช่วยพวกผมได้ ผมจะดีใจมากๆเลย โดยเฉพาะตอนนี้เราลบกับพวกฟิลิปปินส์ พวกจีน พวกญี่ปุ่นอยู่นะครับ เห็นไหมว่าผมขึ้นหน้า clan ไว้เลยว่าถ้าเจอ clan เหล่านี้ก็คือฆ่าได้ทันที ตอนนี้พวกมันก็มีแบบมีพันธมิตรที่เก่งๆอยู่บ้างนะครับ เราก็สู้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อาศัยลูมเมานะครับ อ๋อแล้วก็ในส่วนของบอส clan ตอนนี้ยังตีห้าตัวอยู่นะห้าตัวแต่ว่ารีรีสามตัวนะครับ ก็คือรีตัวที่ห้า สี่ สาม แล้วก็ท้าดวลเนี่ยเราลงในส่วนของระดับสองแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสมาชิก clan นะครับ ถ้าดูตอนนี้ผมยังต้องการอาวุโสอีกสองตำแหน่งที่จะมาคอยดูแล clan เนี่ยช่วยผม แล้วก็ในส่วนของสมาชิก clan เนี่ย อาจจะมีบางคนที่ไม่ค่อย active อยู่บ้าง ผมก็อาจจะต้องคัดออกนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วน่าจะว่างประมาณสิบ สิบตำแหน่ง ใครที่แบบเป็นกลุ่มคนไทยอยู่ต่างเซิร์ฟแบบนี้มีประมาณสัก หกเจ็ด คนย้ายมาพร้อมๆกันได้นะ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ที่เนี่ยมันมันกำลังจะ กำลังจะเข้าสู่ภาวะที่มันสงบครับทุกคน อาจจะมีตีกันที่ลับแลจตุรัสบ้าง แต่แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีทีมงานคอยช่วยเหลือ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมย้ายมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ตอนนี้มีสองแคลนแล้ว ผมดีใจมากๆที่สามารถผลักดันทุกคนมาถึงจุดๆนี้ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย